สวัสดีค่ะ ตอนนี้ฝนตกนะคะ นี่ดอกไม้บ้านแม่ค่ะ อันนี้ Bishop Cat Bishop Castle ใช่ไหม Bishop Castle หรอ กับอะไรก็ไม่รู้ ลืมไปหมดแล้วค่ะชื่อ อืม แต่หอม นี่กุหลาบอังกฤษ อันนี้บานอยู่แบบนี้สามวันแล้วค่ะ เก่งมากเลย คอนเทนต์ในวันนี้ไม่ใช่เรื่องต้นไม้นะคะ คอนเทนต์ในวันนี้เป็นเรื่อง วันนี้แม่ไปซื้อของค่ะ แล้วไปเจออันนี้ค่ะ ขนม ขนม ขนมกรวดหินนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาแกล้งองศา แกล้งว่าองศาจะรู้จักขนมนี้ไหมเนาะ มันจะเป็นเนี่ยค่ะ เป็นสีแบบนี้นะคะ สีแบบนี้ค่ะ เป็นกรวด เดี๋ยวแม่จะทำให้มันเหมือนกรวดอีกนิดนึง จะทำให้มันเหมือนกรวดอีกนิดนึงนี่ค่ะ มันคือขนมนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแกล้งองศากันองศาจะรู้จักขนมนี้ไหม ไปกันค่ะ อ่ะ สามาดูสิ ดูนี่แม่ปลูกต้นไม้สวยไหม นี่ มาดูสิ มันมีอะไร ดูหอมไหมหอมไหมหอมไหม
หอม ด้วยเหรอ
ฮะ ใช่ เป็นก้อนหินลูก ใส่ก้อนหินลงไปองศาว่า ดอกไม้มันอยู่ในก้อนหินนี้ได้ไหมเนี่ย
ได้
หรอ ก้อนหินมีสีเขียวด้วยนะ
เฮ้ยมันทำไมมันมีหลายสีอ่ะ
อ่ะก็ก้อนหินสวยไง ก้อนหินเห็นไหม
นะครับ
มีสีอะไร บ้างในก้อนหินแน่
สีม่วง
ชมพู
ทำไมกินได้
เขียว
ต้องการชัดชัด
<laughs> เป็นไง สีอะไร
อะไร
สีอะไร
สีน้ำตาล
มีสีม่วง สีน้ำตาล สีเขียว